อุ๊ยรูปนี้น่ารักอ่ะ
หวานเจี๊ยบมาก
เจนเจนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
อุ้ยน่ารักอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
ก็คิวคิวนะ
อ๋อคิวคิวเค
ก็เป็นสาวญี่ปุ่นแต่ตอนนี้เป็นสายฝอ
Hi, I don't understand. What you say?
Oh, what's your name?
How
มาจากอังกฤษหรือเปล่า
Yeah, I'm come from England. ไม่เหมือนเหรอ
ค่ะนี่ก็คือของรางวัลในวันนี้นะ
ก็มีอยู่ว่าเนื่องจากว่าเราอยู่ที่ central mahachai เนาะเราก็เลยอยากถามทุกคนว่าถ้านึกถึงมหาชัยทุกคนแบบว่านึกถึงอะไรกันบ้างอะ
อุ้ยก็คือพี่อ่ะเคยมาคราวที่แล้วแล้วกับนิกกี้
ใช่แล้ว
พี่คิดว่าพี่เคยตอบแล้ว
ออนทีวี
ก็เลยอยากให้คนอื่นแบบได้ลองตอบบ้างว่าแบบว่าที่นี่มีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
อ่า อ่าได้เลยค่ะ
ถ้ามามหาชัยก็นึกต้องนึกถึงอาหารทะเลอยู่แล้ว
อ่ะมีใครอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีกเฮ้ยแย่งตอบใช่ฉันเองก็คือที่เจนได้ยินผ่านผ่านตามาก็คือเรื่องขนมเปี๊ยะใช่ไหมคะใช่ไหม
กลม
เฮ้ยเฮ้ยคนมันเฮ้ย
หรอ จริงเหรอ
พี่เจนพี่เจนเป็นคนอังกฤษใช่ไหมคะ ไม่รู้ไม่เป็นไรเนาะ
เอาวันเนี้ย
I don't know I don't know ไม่เป็นไร
I don't know เอ่อแฟนคลับช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
เอ้ย no no
ฮะอะอะไรนะ
เมื่อกี้ช่องวันเจ็ดเมื่อกี้ได้ยินว่า
รู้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  อะไรอะไร
ลอดช่องวัดเจดค่ะ
เออเก่ง
หรอคะวัดเจดอยู่ที่นี่เหรอคะ
คุณแม่ ใช่
อุ้ยก่อนชอบกินมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมชอบกินมากแต่ไม่เคยซื้อที่วัดเจดเลย
เฮ้ย เออใช่เหมือนกัน
เอออยากกินลอดช่องวัดเจดจังเลยค่ะ
ใช่ค่ะอยากกินรสช่องวัดเจดจังเลยค่ะ
พี่ทีมงานจ๋านาเกลือ
นาเกลือ ออกสถานที่ที่จะไปเคยผ่านนาเกลือแบบแต่ไม่เคยแวะลงไปแวะไม่ได้ด้วย
อุ้ย
เอาไปไม่ได้
ถ้าถ้าเราแวะเราก็จะแบบว่าไป
ลงเกลือไปเลยเหรอคะ
อ้าวคนละนาเกลือเหรอคะทุกคนคะใจของกันตอนนี้
พี่เจ
เป็นคน England
ฉันรู้สึก
I'm from England
I'm from England
Yeah yeah I'm from England เออก็นี่ไงเรามามหาชัยพี่พี่ก็ไม่ค่อยรู้สถานที่เท่ากับว่าหวังว่าเราจะได้มาทัวร์มหาชัยแบบว่าได้พาเที่ยวแต่ละที่ขัดผิวนาเกลือใช่ไหมอ้าวไม่ใช่ด้วยอ้าว
เราต้องรีบคืน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เจนพี่เจนเคยเห็นนาเกลือไหม
พี่เจนต้องโดนแกล้งแน่ๆเลย
เกินปุยมุย
โอเค
สรุปมันคือมันใช่นาเกลือที่เป็นหน้าเรียบๆปะ
เคย เคยเห็นแบบว่านาที่เหมือนเขาไว้ทำนาไหมคะแล้วก็เขาเปลี่ยนมาทำแบบว่าเอาน้ำขังเข้าไปเพื่อที่จะให้เป็นเกลือ
ก็มันไม่ใช่สถานที่แวะได้หรอ
No มันแบบแค่ขับรถผ่านอะไรอย่างงี้ เหมือนอารมณ์ประมาณมีคนปลูกข้าวค่ะ เราจะเดินเข้าไปดูข้าวหรือเปล่า
เฮ้ยแต่พี่เคยเข้าไปแวะโรงงานแต่ไม่ใช่นาเกลือ
ไม่เป็น อ่า
ก็เลยคิดว่าแวะได้เหมือนกัน
ได้ไม่เป็นไร
อ๋อแวะไม่ได้
ไม่เป็นไรพี่เจนเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปโรงนาด้วยกันนะ
ทุกคน บ๊ายบายค่ะ
ไม่เป็นไรนะเจน
ทุกคนค่ะ ทุกคนที่มาเมื่อวานนะคะ นาเกลือที่เจนพูดถึงเมื่อวาน เจนเข้าใจถูกต้องแล้วว่าเขาคือ เฮ้ยเริ่มไม่มั่นใจ
หนูหนูมั่นใจในตัวพี่ไม่เป็นไร ถ้าพี่ผิด
ว่า
ก็คือพี่ผิด
หุยขอบ
เราเล่นเราเล่น
ให้กำลังใจพี่มาก คือนาเกลือเนี่ยสามารถ เอ้ยเขามีเป็นคาเฟ่นาเกลือ ก็คือทุกคนสามารถแบบไปถ่ายรูปเช็คเช็คอินที่มหาชัยได้ นาเกลือมหาชัยนะคะ มหาชัยมีนาเกลือนะคะทุกคน
ต้องมีมีนาเกลือที่เข้าชมได้
ใช่ นาเกลือที่เข้าชมได้ เออ แล้วก็เมื่อวานหลังจากลงเวทีไปเจ๊ก็เข้า Google เข้า Google เจ๊ก็ค้นหา อีกที่นึงก็คือ central mahachai นะคะ แล้วก็พวกเรามาเป็นครั้งที่สองแล้วในการ roadshow
ใช่
เฮ้ยจำได้ไหมคะ
จำได้สิคะที่ฉันมาตอน Heavy Rotation ไงคะ
เออ
เออ กับพี่กรณ์จริงๆ พี่ละตาก็เคยมานะคะแต่ตั้งแต่
ใช่
Skin of Season
นานมากประมาณ สองร้อย กว่าปีได้แล้ว Skin of Season เนี่ย
โอ้ my god แป๊บนึงนะเธอแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือ Skin of Season นี่คืออะไรตำนาน
เออตำนาน
อุ๊ย
เมื่อยมือนะ ตำนาน
เขายังเล่นเพลงกันอยู่เหรอ
แล้วจบแล้วจบแล้ว
ที่เป็นเวอร์ชันนี้
โอ้ my god
ใช่เพราะปกติจะเล่นแต่คีย์บอร์ด
อ๋อ เพราะเป็น World Band
ใช่
ใช่ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเพลงต่อไปนะคะก็ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเพลงต่อไปนะคะเราก็มีกิจกรรมเล่นเกมมาให้ทุกคนเล่นกันด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมคะพี่เจน
ค่ะใช่ค่ะ
พี่เจนเขามีร้านเยอะมาก
ใช่ก็กะว่าหลังเสร็จวันนี้ก็จะไปเดินเล่นสักหน่อย
หรือเราจะไปเลย
เฮ้ยไปสิคะ
ไปเลยเหรอคะไปเลย
รออะไร
ไม่มีใครแย่งไปค่ะ
ไม่มี
เต้นกันอีกสี่คนเหรอ
เฮ้ย เวทีนี้ก็คือไม่มีใครห้าม
หนูห้ามแล้วหนึ่ง
คือจริงๆแล้วอ่ะ
เมื่อกี้หนูห้ามแล้ว
อุ๊ย
ห้ามแล้วห้ามแล้วพี่หยีต้องห้ามเสียงดังกว่านี้
ถ้าน้องบอกว่าน้องห้าม
แบบห้ามอย่าไปอย่างเงี้ย หยุด เออ เออต้องอย่างงี้
ได้คุยกับพี่ยายีแล้ว
น้ำตาจะไหลอ่ะ สวย แล้วก็สวยยิ่งขึ้น
เออ
อ๋อ มันจะมีคำว่า สวยอ๋อสวย หรือว่า สวย เป็นแบบไหนคะ
ไม่เดี๋ยวนี้เขาต้องสวยสะบัดแง่ๆเลย
ยังไงแล้วตาไหน example
ไหนลองทำสิคะ เฮ้ยพี่ไม่รู้จักคำนี้อะลูกมันเป็นยังไงเหรอมันยังไง
คือคำเนี้ยหนูอะได้ยินมาจากพี่นายแล้วหนูคิดว่ามันจะต้องเป็นแบบสวยสะบัดแง่ๆเลย
เอ
แบบนี้
เฮ้ย
อ
แต่พี่ได้ข่าวว่าพี่ได้
พี่ก่อนลองไหมคะ สวยสะบัดสักรอบไหมคะ
เอา ไปพี่ก่อนหนึ่งสอง
สองสาม
ทำกับพี่ได้ปะ
เจ๊คะ
พี่ก่อนอย่าหยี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 ด้วยอย่าหยีด้วยเออ
ได้เลยสวยสะบัดแง่ๆเลย
สวยสบาย
ไม่สะบัดนะ
ถ้ายาหยีทำเดี๋ยวพี่จะทำด้วยโอเคปะ
เริ่มเลย
เออ
โอเคค่ะหน้าตาเริ่ม
อ่ะเดี๋ยวหนูพูดนะหนึ่งสองสามสวยสะบัดแง่ๆเลย
มันสะบัดไม่ได้
น่ารักมากเลยอ่ะ
คนถ้าอยากเห็นสวยสะบัดที่แท้จริงนิกกี้
ต้อง
เออ
อุ้ย
เริ่มเลย
เกินมุยมุย
ฉันเห็นเธอเมื่อวาน First Rabbit
เริ่มเลย เกิดอะไรขึ้น
แบบเป็นกระต่ายแซ่บๆหรอ
เออตอนเต้นก็คือสะบัดไม่หยุด
unseen unseen ไปเลย
อันนี้กระต่ายแซบใช่ไหมนี่กระต่ายมั่ว
อ่ะ
น่ารักนะพี่เห็นอยู่
เต้นอย่างนี้แล้วเพื่อนก็
อ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้น
อ้าว
แต่ว่าถ้าโพสต์ของเราอยากให้ทุกคนเห็น
อ่ะมาสักนิดหนึ่งสักรอบ
อีกสักรอบเหรอคะ
ใช่ค่ะ ทุกคนจะได้เอ้ยเดี๋ยวพี่เชอร์จะได้ภูมิใจถ้าพี่เชอร์เห็น ว่าเราเนี่ยเอา เอส แอล อาร์ มาโปรโมทที่มหาชัยอ่ะ
ลูกอยู่นี่ลูก
แล้วแล้วหนูต้องทำไง
หนูจะเป็น
นิกกี้เป็นตากล้องแล้วกัน
ใช่นิกกี้เป็นตากล้อง
และเรา
เดี๋ยวเจนเป็นเดี๋ยวเจนเป็นวิญญาณ
ต้องน้ำ เอาเอางั้นเลยเหรอ
แล้วเราก็เป็น
แล้วเราต้องน้ำตาไหลแบบพี่เชิญปะ
เอ็น พี ซีทั่วไป
ไม่ไม่ต้องน้ำตาตอนนี้ก็มีน้ำอยู่บนหน้าแล้วค่ะก็คือเหงื่อเต็มไปหมดแล้ว
นี่นิกกี้ต้องอยู่ สี่สิบห้า องศา
อ่ะได้เลย
เวลาแฟนคลับผ่านเราจะได้เอ้ยเห็นองค์ประกอบเห็นหน้าเห็นทุกคนชัดเจน
อ่าได้เลย
เดี๋ยวเราก็หันไปฝั่งฝั่งนิดนึงและ
ใช่
และเจนทำไงคะ
เออเป็นท่าถ่ายรูปปกติ
ถ้าถ่ายรูปปกติยังไงดีคะลันตา
อุ๊ย
เลยเหรอ
และแม่บ้าน
ดูเข่าพี่นิดหนึ่งลูกโอเคค่ะเออถ้าถ่ายรูปอะไรก็ได้
เฮ้ย และวิญญาณโดดเดี่ยวมาก
งั้นให้หนูไปเป็นวิญญาณเพิ่มไหมคะ
อุ้ย
ได้หมดเลยพีคตามแต่ใจศรัทธา
เราจะเป็นวิญญาณที่สวย
เริ่มเลย
ที่สุด
อ่ะหนึ่งสองสามแชะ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 
เจนตาแข็งมาก
ปกปกติมันถ้าถ้าทางนั้นอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ
ขออีกเทคหนึ่งได้ไหมคะเมื่อกี้เมื่อกี้แบบกระพริบตาเดี๋ยว
อ่ะได้เลยค่ะได้เลย ได้เลยค่ะกรอกรอฟรีแป๊บนึงกรอฟรีแป๊บนึง
เดี๋ยว
เป็นผีไม่สวยได้เหรอคะโอเคค่ะหนึ่งสองสาม
แฉ
โอเคค่ะพี่เชิญน่าจะภูมิใจพวกเราแล้ว
ที่สุดเลยค่ะ
ค่ะก็
พี่เชอร์เห็นพี่เชอร์ร้องไห้แล้วนะเฮ้ยนี่มันเรื่องอะไร
ใช่
อ้าว
พวกเธอทำอะไรกัน
ไม่ใช่ซาบซึ้งหรอ
ค่ะก็ฝากหนังพี่เชอร์ด้วยนะคะ เอส แอล อาร์ ก็